โอ้โห โนอาจังเกาะยืนได้แล้ว นั่นไง แม่ตกใจเลยหนู หนูเกาะยืนได้แล้วเหรอลูก โอ้โห เก่งจังเลยค่ะลูก โอ้โห คนเก่ง คนเก่งของแม่เกาะยืนได้แล้วเหรอลูก โอ้ยเบาๆๆโอ้โหอย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือแม่กลัวจังเลยลูก หนูอย่า หนูอย่าปล่อยมือนะ เออยืนดีๆ ยืนเกาะดีๆ โอ้โห เอาแล้ว เกาะยืนได้แล้ว โอ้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 มามามาเดี๋ยวแม่จับ โอ้ตายละใจจะหาย โอ้โห เอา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  คนเก่งอะเกาะยืนได้แล้ว โอ้ย โนจัง โนจังขา อือหือ ตั้งแต่แปดเดือนเลยเหรอคะลูกหนู ตั้งแต่แปดเดือนเลยเหรอคะ ไม่ดีมั้งลูก มานี่มามา เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โนจัง มาแล้ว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  ตูดกระดกเลย อือหือ อืมอืม กำลังซนเลยนะเด็กซนน่ะ นะจ๊ะ นะจังจ๋า กินขนมเหรอคะลูก โอ้โห นั่งพับเพียบสวยจังเลย พี่จี พี่จี อ่าดูสิน้องนั่งพับเพียบเลยลูก พี่จิ พี่จินั่งลงก่อนลูก พี่จินั่งลงก่อนครับ เร็ว สุวาริก่อน นั่งลงลูก นั่งลง พี่จิสวัสดีสิลูก สอนน้องสวัสดีก่อน สวัสดีครับ พี่จิสวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โนอาจังสวัสดีเป็นไหมลูก สวัสดีเป็นไหมคะ เดี๋ยวปล่อยขนมก่อนลูก โอ้โหกำแน่นเลย แม่ขอขนมหน่อยลูก โนอาจังสวัสดี สวัสดีเป็นไหมลูก
สวัสด
สวัสดีี